อ่ะ มาดู <laughs> มันมีปัญหาในคลาสคือเราคุยตอบกลับไปว่าตรงนี้ถามว่าลืมอะไรเปล่าคะตรงที่เราวง อ่ะ คุณว่ามันน่าจะยังไง
ลืมทำเป็นอย่างต่ำ
โอ้โห เป๊ะเวอร์ อันดาเห็นยัง วินนี่เห็นปะ รู้ปะ ปรินตอบได้
ค่ะ
ปรินขึ้นป สี่เอง ปรินบอกว่าอะไรนะ
ลืมทำเป็นอย่างต่ำ
อันดาเห็นไหมว่าลืมทำเป็นอย่างต่ำ เห็นยัง เห็นยัง อ่ะ เพราะฉะนั้นทุกคนลองทำเป็นอย่างต่ำให้หน่อยค่ะ
หนึ่งสอง
ทำ มันต้องแก้ ก็ทำไปเลย ทีนี้สิ่งที่จะบอกเพิ่มเติมจากตรงนี้นะคะ ก็คือ อ่ะ ฟังก่อน ถ้าเกิดคุณทำเป็นจำนวนค้า อ่ะ อันดาดูนะ อ่ะ ทุกคนเปิดกระดาษอยู่ ตัวเนี้ย เวลามันเป็นจำนวนค้า คุณทำเป็นอย่างต่ำได้นะ ทำในกระดาษทดไปก่อน ตรงเนี้ยทำเป็นอย่างต่ำได้นะ ความหมายคือเศษเกิน เราก็ไปทำเป็นรายได้ อย่างต่ำได้ จำนวนค้าเราก็ทำไม ทำเป็นรายได้ อย่างต่ำได้ นะคะ จำนวนค้าเราก็ทำเป็นอย่างต่ำได้ เข้าใจป่ะ การทำเป็นอย่างต่ำเนี่ย เราสามารถทำได้ที่ ตรงนี้ คือก้อนแรก คือก้อนนี้ และก็ก้อนนี้ด้วย เวลาน้าเอ๋ พี่เอ๋คุยกับ เดิมเนี่ย คุณจะไม่รู้ตรงนี้ทำเป็นอย่างต่ำได้ด้วยนะ สมมุติคุณเผลอทำอันนี้มาแล้วใช่ไหม คุณทำเป็นอย่างต่ำก้อนนี้ก็ได้นะ ตรงไหนเป็นเศษส่วนคือเราทำเป็นอย่างต่ำได้หมดเลย ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นรูปนี้ คืออันนี้มันเป็นจำนวนค้า คุณเห็นหนึ่งข้างหน้า คุณอาจจะไม่อยากทำใช่ปะ มันทำได้นะ อย่างต่ำ อ่ะ โอเค ตามนี้ลองไปดูกันค่ะว่าอย่างต่ำ ได้เท่าไหร่ ทำตัวไหนดี จะทำตัวหน้าหรือตัวหลัง
ตัวหน้า
ตัวหน้า อ่ะ ทำอย่างต่ำตัวหน้า ทำอย่างต่ำตัวหน้า คนรอคำตอบดูคลิปต่อไปเนาะ